มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนระวังทำทานอาจได้โทษ สั่งปรับแล้วโรงทานเหล้าฟรีงานกฐิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จากที่มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ลงคลิปและก็ข้อความ มีการเลี้ยงเหล้าโรงทานฟรี ในงานทอดกฐินสามัคคีที่วัดแห่งหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน มีผู้เข้าแสดงความคิดเห็นกับความเหมาะสมหรือไม่ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สร้างความเสียหายให้วัดและก็พุทธศาสนาด้วย ถึงความไม่สมควรซึ่งอยู่ในบริเวณวัดอีกด้วย และชาวโซเชียลเกิดความสงสัยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งใด ล่าสุดทราบว่าวัดดังกล่าวคือวัดเขาดิน ตำบลเขาดิน อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย โดยพระครูเกษมสอนคุณ อายุ แปดสิบสี่ ปีเจ้าอาวาส กล่าวว่าเหตุการณ์ที่มีการเลี้ยงเหล้าโรงทานฟรีในงานทอดกฐินสามัคคีนั้น จนมีชาวบ้านที่มาร่วมงานทอดกฐินถ่ายคลิป และนำไปลงในโซเชียลเป็นเรื่องจริง แต่อาตมาไม่ทราบเรื่องเลยว่ามีชาวบ้านมาเปิดโรงทานเหล้าฟรีภายในวัด ซึ่งนำมาตั้งบนโต๊ะบริเวณศาลาการประเรียนของวัดในวันทอดกฐินสามัคคี ซึ่งมีชาวบ้านนำอาหารหวานข้าวมาเปิดโรงทานเป็นจำนวนมาก ส่วนโรงทานเหล้าฟรีอาตมาไม่ทราบเลย มาทราบเรื่องวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีชาวบ้านมาบอกสร้างความเสียหายให้กับทางวัดเป็นอย่างมาก ซึ่งทางวัดก็สั่งห้ามดื่มเหล้าในวัด รวมทั้งเล่นการพนันมานานแล้ว อาตมาอยู่แต่บนศาลาการประเรียนจึงไม่เห็นโรงทานเหล้าฟรี เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทางวัดก็มีป้ายติดห้ามอยู่แล้ว อาตมาได้ให้กำนันตำบลเขาดินดำเนินการกับเรื่องที่เกิดขึ้น กำนันตำบลเขาดินได้นำตัวชาวบ้านที่นำเหล้ามาเปิดโรงทานฟรีนั้น ไปให้ทางอำเภอแล้วก็ตำรวจสภ.หนองแซงสอบสวนแล้วนะคะ ซึ่งชายคนดังกล่าวที่นำเหล้ามาเลี้ยงในโรงทานฟรีนั้น ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจปรับไป สามพัน บาทตามข้อหาพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามดื่มสุราภายในวัด ทางกรรมการวัดพร้อมด้วยกำนันได้ชี้แจงสำนักพุทธศาสนาจังหวัดสระบุรีและผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีไปแล้ว อาตมาคิดว่าไม่น่าทำแบบนี้และสร้างความเสียหายให้กับวัดเป็นอย่างมาก เจ้าอาวาสได้กล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ